สวัสดีมิตรรักชาวสล็อตทุกท่านใจสั่งมามาแล้วครับรับชมคลิปเพื่อความบันเทิงไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับเด็กและเยาวชนไม่ควรเข้ามารับชมเด็ดขาดเลยนะครับ ท่านที่มีภาระทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามเช่นกันครับผม ไปครับวันนี้เราจะไปลุยสาวถ้ำกันผม ดูซิว่าเราจะมันหรือไม่มันครับ มาครับก่อนรับชมช่วยกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในค่าย IB8 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปมันมันปังปังเข้ามาตามกันเลยครับผม ไปครับเราไปลุยกันครับผมมีทุนมาร้อยห้าสิบ จัดไปก่อนครับเบ็ดต่ำๆครับผม ห้าบาทก่อนครับสิบหมุนไป มาแล้วครับผมหก บาทก็มาครับเอ้า เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าไม่เข้าครับผม ยังได้อยู่ครับผม เรียบอ๋อไม่ใช่ครับผมผมนึกว่าได้ตกใจหมดในตัวหนังสือ มา ยังมาติดต่อกันอยู่ไม่ให้อีกครับผม อืมดอกนี้ได้หกบาท ตึบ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  โอ้โหมาจนได้ครับผม นึกว่าจะอดซะละ ไป เบ็ดต่ำๆลุ้นกันแบบเหนื่อยๆไปก่อนครับผม สะสมยอดก่อนครับ เอามาสี่บาทก็มาครับ อือหือ อือสิบแปดบาทได้เยอะหน่อยครับตอนนี้ คูณแปดมันรอไม่มีตัวให้คูณครับผม โอ้โห หมุนไทยให้ไหม หมุนไทยก็ไม่ให้ครับผมได้ยี่สิบสามบาทโอเค เอ้าสี่บาท เอ้าเหลือสิบสองบาทโอเคแล้วครับผม ข้างนอกมันกว่าอ่ะ อืมมาอีกสิบสองบาท ไป เปลี่ยนเบรกกันดีกว่าครับผม สามสิบบาทสิบหมุนไป เออสิบแปดบาทมาแล้วครับ ไหลมา อืม หกร้อยสี่สิบแปดบาทอ๋อค่อยชั่วครับมันเป็นเนื้อเอ็ดได้น้ำได้เนื้อหน่อยครับผม อือหือ ลองไปเล่นเบสต่ำดูครับปกติสายโหดครับผม ไหลมาครับร้อยสิบ สอง ไอ้ร้อยร้อยร้อยยี่สิบหกบาท อ่าเจ็ดบาทก็มาโอ้ยห้าร้อยยี่สิบแปดบาทครับผม โอ้ยหน้าเขียวมาสองร้อยเจ็ดสิบ อืมก้อนโตต้องเกิดแล้วครับเจ็ดร้อยเก้าสิบแปดบาท เอาคิวมา อืมเคมาครับสี่แปดบาท อ้าวมาวายมาตัวยาวครับอือหือสี่สิบเก้าบาทไหลมาครับผม เจ็บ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  โอ้เข้าครับผมสุดยอดครับผม ไปครับ โอ้ดอกนี้เก้าสิบหกบาท ไหลไหม อืมเจ็ดสิบสอง โอ้ไม่ค่อยลื่นเลย โอ้โห อือหือ เอามาหน่อยสิบแปดบาทครับผม ไม่ต่อเนื่องเลยครับผม ไม่มันเลย เอาสองร้อยสิบหกบาท เอาร้อยยี่สิบเจ็ดไอ้ร้อยเจ็ดสิบ อืมยอมรางวัลสี่ร้อยแปดสิบหก ให้ไหมหมุนสุดท้ายจะให้ไหม โอ้โหไม่ให้ครับผม หกร้อยเจ็ดสิบสองบาท โอเคครับมา เพิ่มเบสดีกว่า จัดเบสร้อยครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้ ไม่ได้ลุ้นโอ้โหมายังมายังสวยอยู่ครับแปดสิบบาท เอ้ยดอกนี้สี่ร้อยไอ้แปดร้อยสี่สิบ อืมแล้วอีกเก้าร้อยหกสิบ อย่าเพิ่งเข้าไหลไปเรื่อยๆครับผม ม่วงหน้าม่วงไม่ถึงครับผม เอามาสองร้อยสี่สิบบาท เคโอเคห่างไกลอืมได้แล้วหกสิบ เออ ร้อยแปดสิบ เก้าสิบมาไหลมา โอ้โหเจดอกนี้ครับเจ็ดร้อยยี่สิบครับผม เออมา พันสอง มันเริ่มไหลแล้วครับผม ลุ้นตั้งนานโอ้โห สองพันสี่เก้าสิบครับผม เออมาร้อยยี่สิบไหลมายังไหลอยู่โอ้โหมันครับ มาดอกนี้ห้าร้อยสี่สิบครับผม โอ้โห สามร้อย อืมห้าร้อยมา ไปพันสี่ โอ้โหดอกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบครับผมเต็มแผงครับผม เออได้เต็มแผงแผงหกร้อยสี่สิบ อือหือ หลายคนมันครับผม มา เต็มเพดานไปเลยดีกว่าครับผมสี่ร้อย จัดไป โอ้โหดอกนี้สวย อืมห้าร้อยห้าร้อยสองพันห้า อืมสามร้อยหกสิบ ไหลไหม ร้อยหกสิบ อือหือ โอ้โหได้อยู่ อ้าวเรียบร้อยครับ scatter เข้าครับผมโอ้โห สุดจริงครับ ไปไหลไปเรื่อยๆครับ อือหือสี่ร้อยแปดสิบ อ้าวมาแปดสิบบาทก็มา เป็นสี่ร้อยแปดสิบบาทก็เข้าครับผมโอ้ยพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ไหม ยังได้อยู่สองพันห้าร้อยหกสิบครับผม มาแปดร้อยไหลมา อือหือ ไปไหนต่อโอ้โหผ่าน อือหือ ทางท้าย เงินรางวัล เจ็ดพันสองร้อยแปดสิบบาทโอเคครับผม ไป โอเคครับผมพอแค่นี้ดีกว่าใครอยู่อยู่เลยนะครับผมไม่อยู่แล้วครับ ยอดเราได้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยหกสิบบาท เราอยู่ในค่าย IB8 นะครับสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับอยากหมานอยากปังก็มาตามกันเลยครับผม ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ใจสั่งมาด้วยนะครับขอบคุณครับที่รับชมไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับกดไลค์ด้วย